สวัสดีค่ะพอชาชัยแน่ข่าวเหนือมันและเกมสกูลามิเตอร์ข่าวนี้เราจะมาทำไปดวงจันทร์นั่นเองไปดวงจันทร์เลยไม่รู้จะไปดวงจันทร์ที่ไหน แต่เราก็ส่งไปดวงจันทร์ก่อนละกัน ถ้าหาเจอเนี่ย ดีใจเลย ดีใจมากๆปีเกต เชียร์ กับ เค ปะ แก ได้ไปคุยกันค่ะ ไม่ได้จ้ะฉันจำผิดแหละ ก็บอกได้ อันนี้มันจดคิดแหละ ปังกะดินหอมขอบรรดาลา อันนี้คืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่แหละ ต้องเอาตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่เอาวางไว้นี่นะทุกคนเผื่อมีคนแชทมา อืม เหมือนมัน จะจำแต่เรานะ แล้วก็ไม่รู้แหละ สุ่มไปเถิดนะ ว่าเจอไหมเอานี้กัน เขาบอกว่าโอเวอร์โซโอนะ คือเขาชอบบ้านนี้เหรอ แต่เรามานะ แป๊บนึง ทุกคนเราขอเปลี่ยนได้ไหมอะวันนี้เราจะไปไหว้พระนั่นเองไปกันเลย ขอเอาใหม่นะไปไหว้พระ คานเท่าพระโอ้โห ใหญ่มากเลยแก It's okay เย้เย้ ไม่มี มีที่นั่นให้เยอะดีจ้า นั่นตัวนี้กว่า มีวงแขนดังจ้า นี่จ้า นี่คือเขาสร้างมาเองกับตัวเลย นี่ นี่จ้า สร้างมาเองกับตัวเลยโอ้โห โอ้โหชอบมากชอบมาก เดี๋ยวชอบมากชอบมากอ๋อฮะฮะฮะ it's okay and yeah yeah it's okay and yeah yeah เออได้เพื่อนได้สองนาทีเอง โอ้มาไหว้พระนี่ก็ดีนะโอ้มีคนกินให้กิน โอ้ย มีทั้งส้มมีทั้งไหว้พระนะ เราชอบมาก วันนี้วันพระอ๋อจ้าน่าจะใช่มั้งก็มาไหว้ปกติ พ่อชอบมาไหว้อยู่แล้ว คนพระก็ต้องมาไหว้นะจ๊ะไม่ใช่มาไหว้คนนั้นแล้วก็ต่อคนอื่นต้องมาไหว้คนนะจ๊ะ วันนี้มีกันเกิงเกิงเกิง คือไม่เอารถไปอ่ะเอารถตัวอาจารย์ไปอ่ะ คือขี้เกียจไปมากเอารถ เฟอร์ไปกัน คืออยากเอารถเฟอร์ไปอ่ะเขาเสียดิ โอ้โอ้ให้เราไปเนี่ยโอเค อืม ไก่หน่อย สวดมนต์พระอาจารย์ <laughs> ดู เอิมไม่มีพระ นี่คือมีพระนอนอยู่นะ คือเราชอบอ่ะชอบมาสุ่มมาละ เราไม่เคยเห็นเลย แต่เคยไปไหว้พระนี่แหละ เกินน่ารักเกินไปไหมงั้นแกนะแก พอเราไหว้ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ไหว้มาให้ สี่นาทีแล้วก็ กลับบ้าน กลับบ้านแล้วว่าพรุ่งนี้ค่อยมาไหว้พระต่อ โอ้ยทำไมก็ว่าตอนจะตายตายนี้ บ้านอยู่ใกล้จ้ะ นี่จากบ้านใกล้ๆ บ้านฉันอยู่ใกล้อยู่แล้ว นี่เข้าไม่ได้ นั่นมันกด อ๋อกดอย่างนี้นี่เอง อืมเมื่อไหร่จะถึง อืมอืมอ่าอ่านี่น่าสิ มันตักกี้น่านิสเกีย โอ้โห หัว อืม พูดอะไรจะเธอเนี่ย บอกหน่อย ช่วยจักกะจักกะจังกะจะจำกัดมากเลยนะจ๊ะ ถึงแล้วไปไหว้พระ เหลืออีกกี่นาทีก็ไม่รู้ไปไหว้พระก่อนนะ ตุ้ม อุ๊บขอโทษจ้า โอ้โห มีคนมาก่อนด้วย สาธุ นี่ โอ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย น่าจะน่าเจ็ดนาทีอยู่นะ อืมพระยิ่งใหญ่ซ่า โอ้ยไปนี่ฉันจำจำเดือนเลย ย่าดู ลาสุ อย่าตัดที่เจ็ดนาทีไปบอกพ่อก่อน นี่น้องคนเราจะอัดแปดนาทีพ่อพ่อให้เราให้อัดแปดนาทีแต่กัน โอ้เสร็จสักทีก็จะแต่ พอเห็นปุ๊บขอโทษเลย สาธุ และจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะโคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ